สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับอย่างที่พาดหัวประเด็นวันนี้ สิบแปด มิถุนายน สองข่าวใหญ่เกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ JAS นะครับผู้ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในประเทศไทยและกัมพูชา หก ฤดูกาลนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Monomax นะครับสตรีมมิ่ง รายล่าสุดที่มาแรงจริงๆครับมีทั้งกีฬาและก็ความบันเทิง JAS จะแถลงข่าวนะครับเรื่องของแพ็กเกจและการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หก ฤดูกาลนะครับและแน่นอนครับในช่วงบ่ายสาม พรีเมียร์ลีก เปิดโปรแกรม สามร้อยแปดสิบ นัดในฤดูกาลต่อไปโอ้โหทันใจพระเดชพระคุณจริงๆนะครับอ่ะนี่คือสองข่าวใหญ่มันเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันและเรื่องของตลาดซื้อ ซื้อขายคึกคักแล้วนะครับโรนัลโดกับการมาเล่นสโมสรโลกให้อัลฮิลาลมีความเป็นจริงใกล้เคียงมากๆแล้วนะครับซนฮึงมินจะไปไหนต่อนะครับข่าวบอกว่าฤดูกาลหน้าจะไม่อยู่สเปอร์แล้วเช่นเดียวกับแอนดี้โรเบิร์ตสันซึ่งเป็นข่าวที่น่าติดตามอย่างยิ่งกับการย้ายออกไปจากลิเวอร์พูลนะครับมันมีผลกระทบต่อการลงทะเบียนนักเตะโควต้าอะไรต่างๆความเป็นไปได้เดี๋ยวติดตามในคลิปนี้ครับเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวช่วยครบทุกช่วงเวลาชุดเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติ สองพันสองร้อยหกสิบ บาทเฉพาะผู้สั่งซื้อ ไลน์ Official Account Dip ซี บี ดี by Jackie เท่านั้นอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ ซี บี ดี เป็น partner กับช่อง JK Jackie Channel นะครับขอใช้เวลาตรงนี้สักครู่เดียวจริงๆนะครับนี่กล่องเป็นสีม่วงนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบวันนี้เป็น ซี บี ดี Gummies สูตรกลางคืนนะครับตัวช่วยเพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้นหลับลึกหลับสบายตื่นมาสดชื่นนะครับ สีเขียวนี่นะครับสีเขียวเป็น ซี บี ดี Gummy สูตรภูมิคุ้มกันคุณผู้ชม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียด และสีแดงว้า ขออภัยด้วย สีแดง นี่ครับ สีแดงหรือสีส้มนี่แหละอ่า ซี บี ดี สูตรกลางวัน เพิ่มความสดชื่นในตอนเช้าพร้อมลุยงานได้ทั้งวันนะครับและแน่นอนอีกอันหนึ่งก็คือเป็น dropper หรือเป็น ซี บี ดี Oil นะครับสูตรทุกเวลา ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นลดความเครียดลดการเจ็บปวดดูแลสุขภาพแต่ว่าช่วงกลางคืนผมก่อนนอนก็จะหยอดเกือบหนึ่งมิลลิลิตรนะครับเพื่อที่จะให้หลับสบายนะครับอืมทั้งหมดนี้ก็เป็น partner กับช่อง J JK Jackie Channel สนับสนุน ซี บี ดี สนับสนุนช่อง JK Jackie Channel ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับมาว่ากันที่ประเด็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ JAS หลังจากที่เปิดตัวไป สองครั้งครั้งแรกนี่คือเรื่องของคอนเทนต์กับสยามสปอร์ตล่าสุดเมื่อวันก่อนเป็น การเป็นพันธมิตรกับ Leo นะครับ Leo ซึ่งก็ยาวเลยต่อเนื่องนะครับกับ JAS นะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในประเทศไทย วันนี้นะครับที่คลิปผมออกช่วงเช้านะครับบ่ายๆก็จะมีงานแถลงข่าว JAS เปิดตัวแพ็กเกจดูฟุตบอลและแอป Monomax ไม่ใช่ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพไทยลีก สาระบันเทิงหนังอะไรต่างๆทั้งแบบหนึ่งอุปกรณ์สาม สองอุปกรณ์สามอุปกรณ์รายปี ผมเชื่อว่าจะเป็นข่าวที่แฟนฟุตบอลรอคอยตอนนี้ทุกท่านที่มีคำถามว่าเอ๊ะเราจะสมัครยังไงอ่า สมัครค่าสมาชิกรายเดือนเท่าไหร่โหลดยังไงอ่าผมว่าเชื่อตรงนี้ทุกท่านไปศึกษามาหมดแล้วแอป Monomax ซึ่งเป็นสตรีมมิ่งที่จะถ่ายทอดสดนะครับทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอล เอฟ เอ คัพฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง สอง สามให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจรวมทั้งสาระความบันเทิงในแอป Monomax ที่หลายท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็จะได้ชมเรื่องหนังเรื่องละครอะไรต่างๆนะครับครบเครื่องเลย จบที่เดียวที่แอป Monomax วันนี้มีความชัดเจนนะครับมีความชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัยเรียกว่าเป็นการ kick off นะครับและอีกหนึ่งรายการที่คุณผู้ชมจะได้ชมฟรีๆเลยนั่นก็คือ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับซึ่งก็ได้ชมผ่านโมโนยี่สิบเก้าไปแล้วนะครับนั่นเป็นฟรีทีวีแล้วก็ในแอป Monomax ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงเวลาเดียวกันคือบ่ายสามนะครับพรีเมียร์ลีกประกาศแล้วนะครับว่าจะเปิดโปรแกรมซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับคุณผู้ชม สามร้อยแปดสิบ นัด ยาวๆไป สามสิบสาม matchday ในช่วงสุดสัปดาห์หรือ weekend ห้า matchday ในช่วง midweek หรือกลางสัปดาห์เท่ากับว่า สามสิบสาม เสาร์อาทิตย์กับ ห้า กลางสัปดาห์กลางสัปดาห์ก็จะมีอังคารพุธพฤหัสอะไรก็ว่าไปนะครับก็จะเป็น สามสิบแปด นัดของบอลพรีเมียร์ลีก สามร้อยแปดสิบ แมตช์ทั้งฤดูกาลโอ้โหคุณผู้ชมก็จะได้ทราบว่า ใครจะเจอใครสัปดาห์แรกเนี่ยมันจะมามันจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แต่ว่าจะเป็นสัปดาห์ kick off ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคือ สิบหก สิงหาคม ปีนี้น้องใหม่ก็มีลีดส์ยูไนเต็ดเบอร์ลี่และซันเดอร์แลนด์นะครับมาจอยเป็น ยี่สิบ ทีมนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเป็นเต็งสองนะครับแล้วก็มีนิวคาสเซิลเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่ถูกคาดหมายว่ามีโอกาสร่วมลุ้นไปกับ การต่อสู้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งฤดูกาลนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เวลาที่เขาจับโปรแกรมเขาสุ่มเนี่ย random ทางคอมพิวเตอร์เนี่ย เก้าโมงเช้าที่อังกฤษบ้านเราก็บ่ายสาม นะครับแล้วก็ยาวไปเลยโปรแกรมตอนนี้แต่ละสโมสรก็จะส่งโปรแกรมไปตามเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใครเป็นสมาชิกของ ของทีมนะฮะก็รอดูก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะนั่นคือสองข่าวใหญ่ที่ทุกคนได้ติดตามเรื่องของความชัดเจนเรื่องของแพ็กเกจดูฟุตบอลทาง Monomax ซึ่ง JAS นะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพ หกฤดูกาลเต็มเริ่มฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกนะครับ อามาที่เรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นข่าวนะครับว่าจะถูกยืมตัวจากอัลนัสเซอร์ไปอัลฮิลาลซึ่งสองทีมนี้เป็นคู่แข่งในกรุงริยาดสองทีมใหญ่แต่เจ้าของเดียวกันนะซาอุไม่ถือครับเจ้าของคือกองทุนรัฐซาอุ พี ไอ เอฟ นะครับ เอ่อซึ่งก็มีบริษัทลูกที่มาดูแลเรื่อง กีฬาเรื่องสโมสรฟุตบอลอัลฮิลาลตั้งตอนนี้เล่นสโมสรโลกอยู่แล้วก็อัลนัสเซอร์คริสเตียโนโรนัลโดจะหมดสัญญากับอัลนัสเซอร์วันที่สามสิบมิถุนายนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะอัลฮิลาลจะดึงมาใช้ก็จะเป็นการยืมตัวก่อนนะครับ หลังนั้นก็จะ ได้แบบฟรีๆนะครับหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งพวกเขาจะไปถึงรอบน็อกเอาท์หรือเปล่าเนี่ยก็รอดูแต่ที่แน่มันก็มีประเด็นที่ว่าอัลฮิลาลกับอัลนัสเซอร์นี่เขาเป็น เรียกว่าดาร์บี้แมตช์เหมือนอาร์เซนอลสเปอร์อะไรทำนองนั้นนะก็เป็นคู่แข่งซึ่งการยืมตัวมาแบบนี้เขาบอกว่าแหมมันจะขัดแย้งความรู้สึกของแฟนๆอัลนัสเซอร์เหมือนกันนะแล้วแฟนอัลฮิลาลก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไปเอาคู่แข่งนักเตะคู่แข่งมาแต่เขาคือคริสเตียโนโรนัลโด จะพลาดฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกได้อย่างไรนะครับก็ความเป็นไปได้ตอนนี้ข่าวก็ถือว่าที่ผมตามเช็คเนี่ย ก็น่าจะโอเคนะน่าน่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็คงรอดูการเปิดตัว ซนฮึงมินคุณผู้ชม หลังจากที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ต่อสัญญาครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะแต่ว่าเขาต่อไปแค่ปีเดียว ก็เท่ากับเขาจะหมดสัญญา จาก สองพันยี่สิบหก นะครับก็เท่ากับตอนนี้เหลืออีกสิบสองเดือนนะครับกับท็อตแนมฮอสเปอร์ปีสุดท้าย มีข่าวว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ก็พิจารณาที่จะขายกัปตันวัยสามสิบสามปีและตัวซนฮึงมินเองก็ ก็เหมือนกับได้เวลาแล้วล่ะที่จะ ต้องไปที่อื่นแล้วก็คงจะไม่ได้อยู่ เดี๋ยวเจอนายใหม่โทมัสแฟรงก์ก็ไม่รู้ แนวทางเป็นอย่างไรก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องที่ดึงดูดใจซนฮึงมินก็คือว่า ซาอุโปลีกเคยยื่นข้อเสนอแล้วหนึ่งครั้งเมื่อเดือนเมื่อสองพันยี่สิบสาม ห้าสิบห้าล้านปอนด์แต่ว่าสเปอร์ไม่ขายแล้วตัวซนเองก็ไม่อยากย้ายแม้ว่าจะได้เงิน ต่อปีเนี่ยเกือบยี่สิบล้านปอนด์นะโอ้โหสูงมากนะครับแต่ตอนนี้ก็บอกว่าที่ผมเช็คข่าวล่าสุดนะครับสเปอร์ก็ รอ ให้กลับจาก การ pre-season ที่ฮ่องกง ซึ่งอาร์เซนอลอ่าซึ่งสเปอร์จะเตะกับอาร์เซนอลที่ไคตัก วันที่เอ่อเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ช่วงนั้นสามสิบกรกฎาคมลิเวอร์พูลเตะเจอกับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นนะแต่ที่ฮ่องกงเป็นอาร์เซนอลสเปอร์ หลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจนเรื่องการย้ายทีมของซนฮึงมินนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคิดว่าน่าจะไปนะครับเจ้าเป้าหมายน่าจะเป็นอัล อิติฮัดเนี่ยทีมแชมป์ซาอุโปรลีกนะครับหรือว่าทีมดังๆของพวกเขาที่พร้อมจะจ่ายให้กับซนฮึงมินอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาส่วนสเปอร์เดี๋ยวจะเจอบาเยิร์นวันที่เจ็ดสิงหาคม แล้วก็จะเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงในซูเปอร์คัพวันที่สิบสามสิงหาคมที่อิตาลี เอ่อที่อูดิเนเซ่นะเป็นเป็นซูเปอร์คัพเอ่อ นี่ก็เรื่องราวของซนฮึงมินนะครับ อ่า และอีกเรื่องหนึ่งครับของสเปอร์คือโซโลมอนนะครับ นักเตะที่ ทีมชาติอิสราเอลเป็นปีกครับ มานอร์โซโลมอนปล่อยยืมไปนะครับหลังจากที่มาเล่นกับทีมแล้ว ดูจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็เลยปล่อยยืมมีเจ็บด้วยแล้วก็ปล่อยยืมนะครับ ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาเพิ่งแต่งงานกับ คู่ชีวิตนะครับที่อยู่กันมาอยู่กินมานานนะครับก็คือดาน่าวาชิน่านะครับก็แต่งที่อิสราเอลไม่ละไม่ทันไรครับอิสราเอลกับอิหร่านประกาศทำสงครามยิงขีปนาวุธจรวดใส่กันนะครับโอ้กำลังนัวเนียกันอย่างดุเดือดเลยโอ้โหนี่ก็เป็น เขาเรียกว่า ความร้อนแรงในภูมิภาคตะวันออกกลางอีกครั้งหนึ่งตอนนี้โซโลมอนเนี่ยไปไหนไม่ได้นะออกนอกประเทศไม่ได้นะครับ ก็ทางเอ่อสเปอร์ติดต่อตลอดเวลานะครับสิบปีที่แล้วโซโลมอนเนี่ยก็ไปอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็มีส่วนสำคัญในการช่วยพาลีดส์เลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยนะครับแต่ตอนนี้เขาไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องรอเวลาอยู่เพราะว่าเดี๋ยวสเปอร์ก็จะต้องมีโปรแกรม pre-season นะครับก็ต้องรอดูว่า โซโลมอนจะไหวไหมจะได้โอกาสออกจากอิสราเอลเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ มาเรื่องของแอนดี้โรเบิร์ตสันซึ่งพูดไปวันก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิด กับ แอตเลติโกมาดริดคือตอนนี้เรื่องของของล็อบโบเนี่ย มันมีตรงถามว่า ลิเวอร์พูลไม่เสียดายเหรอ คือในใจผมคิดว่าล็อบโบเป็น backup ได้ ถ้าเป็น backup กับมิลอสเคอร์เคสซึ่งคาดว่าจะได้ นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะนั้นก็เป็น backup แต่ถ้าลิเวอร์พูล ไม่ ไม่อยากที่จะเก็บเอาไว้ใช้งานอยากจะปล่อยไปให้แอตเลติโกมาดริด มันก็มีความผูกผูกพันกับเรื่องของการลงทะเบียนนักเตะหรือเรื่องโควต้านักเตะที่เขาเรียกว่า non homegrown เราใช้คำว่าต่างชาติก็ได้เอาง่ายๆนะครับ แอนดี้โรเบิร์ตสันเป็นนักเตะสกอตแลนด์ไม่ได้อยู่ในข่ายที่เป็น homegrown นะครับเพราะว่า สมาคมฟุตบอลสกอตแลนด์ เอง ก็สร้างนักเตะของตัวเองนะครับของอังกฤษเนี่ยจะนับแค่อังกฤษกับเวลส์นะครับเท่านั้นที่จะเป็นเด็กเด็กสร้างหรือแล้วเด็กถิ่นเด็กบ้านก็ homegrown ยกเว้นนะครับ มาเล่นตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด ก่อนถึงวันเกิด ปีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือสามปีก่อนนะครับมามาฝึกฟุตบอล คือถ้าโรโบมาฝึกฟุตบอลในอังกฤษตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ดน่ะไม่มีปัญหาหรอกก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการสร้างตามกฎกติกาแต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ แอนดี้โรเบิร์ตสันเป็นหนึ่งในโควต้าต่างชาตินะครับ เอ่อลองนึกดูว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยอาร์เน สล็อตใช้โควต้าต่างชาติแค่สิบห้าคนนะเดี๋ยวผมเช็คให้คือคุณผู้ชมก็น่าจะทราบอ่ะอลิซงเบเกอร์ อ่าโควต้าต่างชาติ ซึ่ง ยาลอสกับเคเลเฮอร์ไม่ใช่เพราะเป็นเด็กสร้างลิเวอร์พูลเป็น homegrown เด็กถิ่นเวอร์จิลฟันไดโกนาเต้นะครับโรบินสัน คอสตาซิมิกาสไลน์กาเฟนแบกแม็กคริสเตอร์โดมินิกซูบอสไลวาตารุเอนโดโมเมดซาร่า ลุยส์ดิอาสดาวินนูนเยสเฟเดริโกเคียซาเดียโกโชตาและโกดี้กักโปสิบห้าคนแต่คุณผู้ชม การลงทะเบียนน่ะโควต้าต่างชาติได้แค่สิบเจ็ด อีกแปดเป็นนักเตะ homegrown หรือท้องถิ่นก็อย่างที่ทุกคนทราบดีกับพวกเรียเรลกอนซาโจโกเมสเอ่อ ฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนอ่าใช่ไหม เคลเลเฮอร์ ยาลอสผู้รักษาประตูอืม ชัดๆเลยนะครับก็ เจ็ดแปด คน อ่าตอนเนี้ย พอลิเวอร์พูลได้ฟริมปงฟริมปงเนี่ยเป็นโควต้า ท้องถิ่นเป็น homegrown เพราะเขาเป็นนักเตะฝึกหัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อน นั่นคือนักเตะที่ได้รับการฝึกหัดในสโมสรตัวเองหรือในสมาคมฟุตบอลตัวเองกับทีมอื่นเขาเรียกว่าสมาคม นะครับ Associate นะครับเนี่ยอันนี้เป็น homegrown มีสองแบบนะครับสโมสรตัวเองสร้างเองกับสโมสรภายใน อังกฤษเฉพาะอังกฤษนะไม่เกี่ยวสกอตและเวลส์ไอร์แลนด์เหนือก็ไม่เกี่ยวนะครับ สร้างเองแล้วก็ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดขึ้นมาขึ้นไปนะสิบหก สิบเจ็ดเพราะฉะนั้น ฟริมปงเจเรมี่ฟริมปงก็เรียกว่าซื้อมาเนี่ยได้เปรียบเพราะไปอยู่ในโควต้า homegrown อ่าเป็นหนึ่งในแปด คราวนี้ มิลอสอ่าเฟรนเวียสกำลังจะเปิดตัววันศุกร์เนี่ยคุณผู้ชม ปรากฏว่า ถ้าเราดูความน่าจะเป็นจะมีตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ขายใครนะแล้วจะมีมาบาดัชวิลลี่กลับมานะผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียใช่ไหมกลับ จากการที่ให้บาเลนเซียยืมไปปีหนึ่งกลับมานี่เป็นโควต้าต่างชาติ เพราะนั้นเนี่ยมีเวียส มีมาบาดัชวิลลี่ แล้วก็คาดว่ามิลอสเคอร์เคสเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวน่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้เนี่ย แต่อันนี้ยังไม่เป็นทางการอันนี้เพิ่มมาอีกสามเท่ากับ ลิเวอร์พูล มีนักเตะที่เป็นโควต้าต่างชาติเนี่ย เท่าไหร่ล่ะสิบแปดคนแล้ว นะครับโหจากสิบห้าบวกอีกสามเป็นสิบแปด สิบแปดนี่คือเกินโควต้าเพราะฉะนั้น ถ้าจะซื้อใครเข้ามาต้องขายออกไปตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามว่าจะขายใครเลยลองเช็คแป๊บหนึ่งดูจากกราฟิกที่ผมส่งให้คุณผู้ชม ได้ดูแบบพร้อมๆกันอ่ะอย่างผู้รักษาประตูนะครับเบเกอร์สีฟ้านี่คือจากต่างชาตินะ สีขาวนี่เป็นนักเตะ เด็กสร้างของลิเวอร์พูลยาลอสนี่ใช่ ผู้รักษาประตูครับฮาวิเดวิสแน่นอน แล้วก็ กองหลัง ก็มีมีมัมบาดัชวิลลี่นี่เป็นต่างชาตินะสีฟ้า แล้วยังมีอามินเป็กชี่เนี่ยอ่านี่เป็นเป็น homegrown นะครับ กองหลังอ่าโกเมส Homegrown ครับฟันไดโกนาเต้ ซิมิกาต่างชาติอ่าหน้าต่อไป คาวินแลมซี่นี่ homegrown ล็อบสันต่างชาตินะครับเอาสีฟ้าเลยนะคือเคส เอนโดสวอสไลแม็กลิสเตอร์สีขาวนั่นก็ homegrown แล้วมีกาฟินแบกข้างหน้ามีดิอาสดาวินนูนเยสซาร่าเชียซ่ากักโปโชตา นะครับ ก็โฟเดนเวียสอีกคนหนึ่งเบนโดกนี่ก็ถือเป็น homegrown อันนี้ณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ลิเวอร์พูลก็ จะมีนักเตะต่างชาติเกินมาหนึ่งคนนะครับมีข่าวเรื่องดาวินนูนเยสหรือว่าจะขายแอนดี้โรเบอร์สันสล็อตก็จะเหลือสิบเจ็ดก็จะเป็นโควต้าที่พอดีกับ การลงทะเบียนที่ ระเบียบการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกเขากำหนดไว้สิบเจ็ดต่างชาติบวกอีกแปด homegrown นะครับ ก็ทิ้งท้ายด้วยการเปรียบเทียบเมื่อฤดูกาลที่แล้วระหว่างล็อบโบกับมิลอสเคอร์เคสนะครับ เอ่อล็อบโบยิงประตูไม่ได้เลยนะ นะครับดูจากกราฟิกเคอร์เคสสองแอสซิสต์ล็อบโบหนึ่งเคอร์เคสห้านะ key pass ล็อบโบสามสิบเก้า เคอร์เคสสามสิบเอ็ด tackle อันนี้เคอร์เคสยี่สิบหก แล้วก็เลี้ยงบทเลี้ยงหลบ successful dribbles เนี่ยเลี้ยงหลบผ่านคู่แข่งได้เนี่ยยี่สิบสองครั้งมากกว่าฟาวเลอร์ขอไปครับมากกว่าโรเบอร์สันเนี่ยเจ็ด สามเท่านะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็มันเหมือนกับ เป็นในๆแล้วว่าแอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยจะ ต้องไป จากลิเวอร์พูลนะครับเป้าหมายอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดถ้าไปณตอนนี้หรือว่าดาวินนูนเยสไปคนโควต้าต่างชาติก็จะเหลือ อ่า สิบหกนะครับสิบหก ตอนนี้ตอนนี้ยังสิบแปดเต็มอยู่เรารวมเคอร์เคสไปด้วยยังไม่มีใครออกยังไม่มีขาออกถ้าขาออกเนี่ยคาดกันว่าดาวินนูนเยสกับเอ่อเนี่ย โรเบอร์สัน จากสิบแปดก็เหลือสิบหกเพราะนั้นก็ยังได้อีกหนึ่งโควต้า ก็มีข่าวเรื่องการซื้อศูนย์หน้ามาถ้าขายดาวินนูนเยสก็จะต้องซื้อศูนย์หน้ามาให้ครบโควต้าด้วยอาจจะเป็นนักเตะนอกลีก เอกิติเอกิติเก้อะไรที่เป็นข่าวก็ก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ติดตามดูให้ดีนะครับกับการที่จะ ได้นักเตะมาแล้วขาออกใครไปกับลิเวอร์พูลมันต้องมีผลเชื่อมโยงกับโควต้าในการลงทะเบียนแต่ละฤดูกาลยี่สิบห้าคนสิบเจ็ดต่างชาติแปด homegrown หรือแปดเด็กสร้างฮะตอนนี้ต่างชาติมีสิบแปดแล้วเอาแบบรวมมิลอสเคอร์เคสไปด้วย นะครับ ก็ถือว่าเกินโควต้านั่นแหละเออเกินโควต้านะเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าจะเป็นยังไงและเช็คโปรแกรมกันในช่วงบ่ายนะครับรวมทั้ง สิ่งที่ทุกท่านอยากรู้แพ็กเกจของ Monomax ในการดูทั้งฟุตบอลและสาระบันเทิงนะครับ ในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ทุกอย่างได้รับความกระจ่างอย่างแน่นอนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและก็อย่าลืม ซี บี ดี นะครับนี่คือ partner ของช่อง JK Jackie Channel นะครับ อุดหนุน ซี บี ดี นะครับทั้ง gummies และก็ oil เท่ากับอุดหนุนเท่ากับอุดหนุนช่องของผมด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้ง gummies และก็ oil วันนี้ลาไปก่อนครับ ไลน์ แอด ดิฟ Jackie นะครับ เข้าไปกันได้ สวัสดีครับ